ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทั้งใน Twitch และและ Facebook นะครับจอน94 ทุกคนนะครับ วันนี้มีกิจกรรมใหม่มานะครับ ฟีฟ่าออนไลน์สี่นะ League Revolution นะครับมาแล้วนะครับ มาจอนพาเจ๊งวันนี้ หวังว่าจะไม่เจ๊งนะครับ ที่สองก่อนแล้วกัน สองร้อย นะ ไป สองร้อย ได้ สิบห้า ตั๋วว่ะคุณผู้ชมดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่ะ มา หนึ่งร้อย เหรียญแล้วกันครับ ร้อยครั้งครับ ไป แปด แปด สอง สิบหก ใกล้เคียงกันนะ ขออีกร้อยแล้วกัน อาจจะกระตุกนิดนึง แปด แปด สอง สิบหก เฮ้ย กดทีละร้อยได้เยอะกว่า ได้เยอะกว่าหนึ่ง ผมหวังว่ามันจะออกนะไอ้พวกเนี้ยไม่มาเว้ย กดสองร้อยไปทีละยี่แล้วกัน ผมว่ากดทีละสองร้อยดูดีกว่านะ ได้ตั้งสิบห้านะ เออ ถ้าเน้นตั๋วน่ะ เรื่องของเงินเนี่ย กดทีละยี่สิบอาจจะดีกว่า เฮ้ย ดาบเจ็ดสิบบวกห้าเองเหรอหนึ่งร้อยไปที โอ้ได้เก้า อันนี้ไม่ดีละ หนึ่งร้อยทีเผลอนะครับ แต่ก็ได้การลุ้นไอคอน สิบหก ใบเลยว่ะ แต่จากประสบการณ์เนี่ย stat ร้อยเนี่ย คือถ้ามันจะออกไอคอนเนี่ย มันก็คงจะออกแบบพวกร้อยสี่นะ ร้อยสี่ ร้อยห้า เดี๋ยวไปลุ้นข้างล่างอีกทีนึงแล้วกันครับ กดให้มันจบๆไปก่อนแล้วกันนะเหลือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญนะครับ สิบสี่ สิบห้า และตรงนี้เป็น สองพัน สิบห้า สิบหก ได้อยู่นะ สอง โอ้ กดทีละยี่สิบ เออ สิบหก แล้ววะ ได้แค่ สิบหก ก็ไม่ต่างกันนะ กดสองร้อยก็ได้ ก็ได้ สิบห้า นะ สิบห้า สิบหก เหมือนกัน รูปแบบที่หนึ่ง รูปแบบที่สอง กดทีละยี่สิบ สองร้อยเหรียญสุดท้ายเราก็ได้ สิบหก ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเรื่องของของรางวัลมันจะหลากหลายกว่ากดทีละสองร้อยอะไรเงี้ยนะ อ่ะ รับของรางวัลผู้จัดการก่อนดีกว่านะ ใช้ตั๋ว ใช้ตั๋ว เรามี แปดสิบเอ็ด ตั๋วนะครับ ลุ้นเป็นตรงกลางเนี่ย ตรงกลางเยอะๆ เน้นตรงกลางเยอะๆ เน้นบวกแปดเยอะๆ นี่ เป็นการ์ดที่อาจจะแบบเขาเรียกว่าพลิกชีวิตอะ พลิกชีวิตแบบจากยาจกเป็นเศรษฐีอะครับ ผมอยากจะพลิกชีวิตสักครั้งไอ้เหี้ย ตรงกลางไม่มาเลย กดทีละห้าตั๋วเลยนะเว้ยเฮ้ย แต่จะอยากได้ตรงกลางเยอะๆแบบลุ้นบวกแปดอย่างเงี้ย ถ้าโดวนมานะการ์ดร้อยแปดเนี่ย เดี๋ยวผมไดโกโรโชว์ไปที บนไว้ก่อน เผื่อได้นะครับ หนึ่งตัว เฮ้ย ร้อยแปด แลมเป็ด อ่ะ เดี๋ยวไปเปิดกันดีกว่านะครับว่าวันนี้จะได้อะไรที่มันหวือหวาหรือเปล่านะ ผมก็เอาตรงๆก็ไม่มีอะไรหวือหวามานานแล้วนะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ ก็เกลือมาโดยตลอด อ่ะ มาดูเงินก่อนดีกว่า ดูที่ว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับ <laughs> สี่หมื่น เดี๋ยวมีอะไรดีๆ น่าจะได้เห็นกันเหมือนเดิมนะครับ เปิดมาใบแรกก็โกเลยนะครับ ข้ามเลยแล้วกันครับ โอ้โห ร้อยหกนะ ร้อยห้า ร้อยสี่ ร้อยสาม อะไรชัดๆเลยนะ ร้อยหกว่ะ เราจะดูดี ห้าถึงเจ็ด ไป อึมตีตี้ปะ เบอร์เก้าไงล่ะ เอียนรัชไงล่ะบวกห้าไปนี่ไงขอห้าเลยปะ เฮ้ยเทรเซเก้ นี่ไง <laughs> นี่ไงมากันแบบกักกัก เอฟเป็นแบก โอ้โหดูดิพี่จะกักไปไหนครับ ถามจริงบวกสี่อีกแล้วนี่ไงเทเซเก้ปีนี้มาแล้วครับ ร้อยแปด ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะเทเซเก้นะเฮ้ย เดอบัวร้อยเก้า เริ่มทรงดีมุลเล่ ผมเชื่อเลยว่าวาราอูจะมานะครับผมร้อยเจ็ดว่ะ พันสี่ อบูบากาคิมเบมเบ้โอ้โห สติแตกครับคิมเบมเบ้ อุ้ยร้อยสิบเลยว่ะซูเคอร์ทินเชนโก้โหร้อยเจ็ด เออการอะไรเยอะมากเลยนะแบบร้อยห้าอัพเงี้ยร้อยเก้าเลย ลุยว่ะฟานเพอร์ซี่นี่ไงมาแล้วโอ้โหไม่ใช่ว่ะ ฮอแรนเฮ้ยแฟงไรกาด น่าจะ ห้าพัน อยู่มั้งโอ้ เก้าพัน ว่ะเออ แฟงไรกาดโอเคนะร้อยสิบเนี่ย มาครับลุ้นไอคอนร้อยแปดนะฮะผมขอไปแบบทีละใบแล้วกันถ้าเกิดว่ามีอะไรดีๆนะเดี๋ยวจะน่าจะได้เห็นกันนะครับ เสื้อขาวมา ชุดขาวมาแบบนี้ เจอหลาดป่ะเจอหลาดป่ะห้าพัน เลยชุดขาวมาอีกแล้วว่ะเน็ตเวท เฮ้ยชาบอมกึน แพงป่ะวะ สี่หมื่นนะน้องๆ เฮ้ย ชา พี่ชามาแล้วครับตัวเนี้ยผมไปเล่นมาแล้วมันเป็นตัวที่โคตรเก่งเลยอะที่มันต้องเล่นป่ะวะ <laughs> มันต้องเล่นแล้วล่ะนะ ไอชุดขาวรัวๆเลยเบอร์สี่อาร์เจนซาเนตินะครับ แขนยาวเบอร์เจ็ดราอูกอนซาเลสถ้าเป็นจอร์จเบสว่าไปอย่างนะร้อยสิบเอ็ด เบอร์สิบ ฮอรัน เดนิส เบอร์แคมป์ร้อยเก้านะครับ ไม่ใช่ อังกฤษอีกแล้ว โอ้ยมาทั้งเจอหลาดและแลมพาร์ดเชื่อไม่ซ้ำเลยว่ะ อังกฤษมาอย่างนี้ต้องรูนี่นะไหมรูนี่แม่งร้อยสิบเอง ได้อยู่นะ โอ้อืมรูเบนดิอาสโอเคโอเค ห้าพันห้าพันไม่มา <laughs> ลีเนลเมซี่ก็ต้องเก็บไว้นะ อืม เก็บไว้ขาย <laughs> เอ๊ะแค่ชานี่ผมก็รู้สึกดีละตลาดโล่งด้วย ต้องเก็บไว้เล่นสักหน่อยนะ จัดไป ชาบอมกิน บวกสาม นี่ไงมาแล้ว ง่ายๆสบายๆแต่บวกสี่นี่ <laughs> ร้อยสิบเอ็ด นี่ไงไอคอนร้อยสองมาแล้วฮอแรน โอ้คนที่คุ้นเคยว่ะแฟรงค์เดอะบัว <laughs> เฮ้ย ซีแมนมากูว่าแล้ว <laughs> อ่ะมันต้องคนนี้อยู่แล้วนะขาประจำครับดาบร้อยแบบไม่คัดอ่ะเออไปลุยลิเวอร์พูลอ่ะ โจต้าไหมไม่ใช่ เจมส์ มิลเนอร์ แจม หกใบ เชี่ยแพงสุดเชโก้เหรอ แล้วที่เหลือล่ะ โอ้อย่างเฮียเป้าหมายหลักๆก็ ฮาแลนด์นะฮาแลนด์ เบอร์แปลกๆกอเลสการ้อยสิบเอ็ดครับน้องๆ สองหมื่นสามว่ะนี่ไงสองหมื่นออกอยู่ ผมเปิดรัวเลยแล้วกันนะใบนี้ แล้วเป็นเบอร์เก้าวะนี่ไงเลวานดอฟสกี้ไปอีกหนึ่งตัว นึกว่าจะมาแต่ไอ้พวกกองเต้ลูดิเกอร์อะไรพวกนี้ลูเบนลูเบนดอนดอนกองเต้ทุกตัวแม่งเหี้ยหมดนะครับยกเว้นเลวานนะครับมาเดี๋ยวเราเปิดไอคอนก่อนแล้วกันครับแล้วค่อยไปเปิดบวกแปดนะไปลุย ร้อยสิบ ต้องโผล่บ้างละร้อยสิบอ่ะ ไม่ใช่ โอ้โหโกซานเชสนี่ก็มาบ่อยเหมือนกันนะโกซานเชสนะครับ ต้อง แอล เอช ว่ะใบนี้ลุ้น แอล เอช แอล เอช สตาร์ตำนานเบอร์สิบเก้า อิตาลี โอ้ซามพอต้า ก็บาซ่าอยู่นะก็ได้อยู่ละมั้ง ใบนี้ เก้าสิบสามครับเปิดไปก่อนครับ มืดมืดมามีดาวส่งมาด้วยเป็นปีอัพว่ะโอ้โหธงชาติแปลกๆ โอ้โหใครวะเนี่ย ไม่ต่างจากคลิปที่แล้วอ่ะเดี๋ยวขอตั้งสติก่อน มาให้เกมมันแบบ reset นิดนึง นะ จัดไปทีเผลอ ขอดีๆ ปีแคปอะ อาเจนน่ะ แบ็กซ้าย บวกแปดอะตายาฟิโก้อะทำไมไม่เป็นเมสซี่วะ <laughs> อย่างถูกขอบาซ่า ขอบาซ่าบวกแปด ทีเผลอ จังหวะนี้ ยี่สิบเอ็ด ฮอลแลนด์ กองหน้าด้วย โอ้ ยังไม่มาเป็นเมมฟิสเดปายวะทีเผลอไป สักใบ แปดสักใบปีอัพ ใครอ่ะเฮ้ย โอ้ โอ้โหสองร้อยเอ็ม หกถึงแปดอ่ะ ยังไม่ให้อ่ะ ขอร้อยสองอ่ะหลักๆนะร้อยสองสักตัวนะ ดาบห้าสิบว่ะบวกแปดสุดท้าย ลุย โอ้เสื้อไม่คุ้น มาคัสตูลามหรือเปล่า ตูลามร้อยสิบสามโอ้โหกูถามจริง ร้อยสิบสี่ยังดีนะ ตีเมสซี่ได้ไงร้อยสิบสาม โอ้โห ก็มูลค่ารวมๆแล้วนะครับ ชานี่ถ้าไม่เป็นบวกหนึ่งก็ขายไม่ออกนะ น่าจะต้องตีต่อ รวมๆแล้วก็ประมาณนี้นะ ไอคอนเราได้เยอะอยู่นะนี่เมสซี่ได้อะไรด้วย ตายาฟิโก้นะ ร้อยสิบเอ็ดบวกแปดทั้งที ก็ยังคงลุ้นยากเหมือนเดิมครับ แต่ว่าได้ลุ้นไอคอนเยอะอยู่นะ กิจกรรมนี้แล้วก็บวกห้าเยอะมากนะครับ ถ้าดวงดีๆหน่อยนะ ได้ บวกห้าตัวท็อปๆหลายๆตัวมารวมๆกันก็น่าจะคุ้มอยู่ครับ ก็ <laughs> คุ้มไม่คุ้มยังไงก็พิจารณาดูเอาแล้วกันนะสำหรับผมก็ยังรู้สึกว่า ไม่ได้คุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเจ๊งนะ แต่ห้าร้อยสิบสามเลยวะ เอาสี่ให้ได้ก่อน ชาบอมกึน ไป ทีเผลอ โอเค สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ จะบอกเล่าความรู้สึกกับไอคอนที่เปิดได้ในคลิปนี้หน่อยแล้วกันนะ มันมีตัวแบบที่เขาล่ำลือว่ามันเก่งมากๆนะ อย่างชาบอมกึนนะ พอได้ลองเล่นจริงแล้วก็แม่งเก่งจริงๆ อันนี้แค่บวกสี่นะครับ ยังรู้สึกว่ามันเก่งเลยนะ ไม่ว่าเรื่องการหาช่องการจบสกอร์นะครับ ความพริ้วก็พอมีนะครับ แล้วก็ skill move ห้าดาวด้วยจบสองเท้าเนี่ย ผมมองว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าขึ้นห้าติดเนี่ยก็น่าจะเก็บไว้ยาวๆนะครับ แต่ถ้าห้าไม่ติดก็อาจจะอาจจะมีตีขึ้นมาใหม่แหละ <laughs> เพราะว่ามันตีไม่ยากนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ชอบนะ ก็คือสตีเวนเจอราร์ดไม่ได้จับนานแล้ว พอมาจับอีกทีเป็นร่างไอคอน ผมรู้สึกว่ามันก็พอเล่นได้นะครับ เป็นกองกลางที่พลังเยอะความอึดเยอะวิ่งแบบวิ่งอึด แล้วก็จังหวะเข้าบอลนี่มีความดุดันมากๆนะครับ แล้วก็จ่ายบอลคมด้วย ส่วนเรื่องการยิงนั้นผมมองว่ามันเฉยๆนะ เออ ก็อาจจะยิงแรงแหละ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าโกงหรือว่าพุ่งเหมือนช่วงที่เขามาใหม่ๆนะครับผม ตอนนี้ล่าสุดผมก็บวกสี่ไปแล้ว ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่อยากจะบวกห้าอีกตัวนะ เอามาเล่นกับเฟอร์นันโดตอเรสในทีมผมนะครับ เอาว่าแบบเท่ๆเลย คือตอนนี้ทีมผมแทบจะไม่เป็นบาซ่าแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ชอบเนี่ยก็น่าจะเป็นแฟรงค์ไลกาเนี่ยแหละ บวกสองก็ถือว่าเก่งแล้วนะ เออ ไม่ว่าจะการดักบอลนะครับ หรือว่าการจ่ายบอลเนี่ยถือว่าครบเครื่องแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากๆนะ เอาไปเล่นกองหลังได้ด้วยนะ แฟรงค์ไลกาเนี่ยก็เก่ง ส่วนฮูโก้ซันเชสก็วิ่งช่องดีเหมือนเดิมนะครับ เร็วเหมือนเดิมนะ ไปกับบอลนี่คือจุดเด่นเลย แล้วก็ยิงค่อนข้างคมมากๆนะครับ แต่ว่า skill move อะไรก็จะน้อยนิดนึง แล้วก็ลาอูกันซาเลสก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยจะคุ้มกับค่า อี พี เท่าไหร่นะสำหรับลาอู ผมรู้สึกว่ามันมัน <laughs> ไปเล่นปีธรรมดาดีกว่านะไอคอนนะครับ แล้วก็เลสเบิร์กแคมป์ก็เป็นกองหน้าที่ไม่เหมือนกองหน้าเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ไปลองมาแล้ว คล้ายๆแบบ playmaker มากกว่านะครับ ก็โดยรวมนะครับชอบไลกาดนะ แล้วก็เจอหลาด แล้วก็ชาบอมเกินที่สุดนะครับ ในบรรดาตัวที่เปิดได้นะในวันนี้นะครับ ส่วนมาคัตตูรามผมไม่ได้เล่นนะ เก็บไว้เป็นอะไรตีบวกชานะครับ ขึ้นบวกห้า ตอนนี้ก็กำลังเอ่อเก็บดองสะสมไว้อยู่นะครับ หลายๆตัวนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ คือช่วงนี้อาจจะลงคลิปเกมอื่นบ้างนะครับ Elden Ring ช่วงนี้ผมกำลังเล่นเกมนี้อยู่ก็ค่อนข้างสนุกนะครับ เป็นเกมที่อยู่ในกระแสแล้วก็เป็นเกมที่หัวร้อนใช้ได้เลยนะ มันก็มีความสนุกในในตัวของมันนะครับ ก็อาจจะมีลงคลิปเกมอื่นบ้างนะ ก็ต้องฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดี บาย